สวัสดีค่ะวันนี้เรามาทำมะตะบะไก่นะคะ แป้งสูตรนี้ก็จะเหมาะกับการทำมะตะบะนะคะ และสามารถนำมาทำโรตีกรอบโรยนมข้นน้ำตาลได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาทำแป้งโรตีก่อนนะคะ น้ำตาล2ช้อนโต๊ะค่ะ เกลือ1ช้อนชาค่ะ น้ำเปล่า230กรัมนะคะ หรือ230มิลลิลิตรค่ะ แล้วก็ไข่ไก่1ฟอง คนผสมให้มันละลายเข้ากันดีเลยนะคะ แล้วก็มาผสมกับแป้งเลยค่ะ แป้งก็ทำหลุมไว้ตรงกลางนะคะ ตะล่อมแป้ง ให้เข้ากันกับน้ำเลยค่ะ นวดจนแป้งเป็นก้อนดีนะคะ แล้วก็ไม่ติดอ่างแล้ว ไม่ต้องเนียนนะคะ แล้วก็เอาเนยละลายใส่1ช้อนโต๊ะค่ะ ไม่มีก็ใช้น้ำมันได้ค่ะ หากว่าเราเอาลงมานวดที่กว้างๆหรือใช้กระมังใบใหญ่ก็จะนวดง่ายกว่านี้นะคะ นวดจนแป้งไม่ติดมือแล้วก็ไม่ติดภาชนะนะคะ ใช้เนยหรือน้ำมันทาภาชนะไว้นะคะ พักแป้งไว้30นาทีค่ะ เอาฝาปิดไว้กันแป้งแห้งนะคะ ตอนนี้แป้งเนียนมากเลยนะคะ นวดให้เข้ากันดีเฉยๆค่ะ แล้วก็มาแบ่งแป้งเลยค่ะ เอาเตรียมเนยไว้คลุกลูกแป้งเลยนะคะ จะได้ไม่ติดกัน แบ่งแป้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพักไว้อีก3ชั่วโมงค่ะ ค่อยมาแผ่แป้งทอดมะตะบะกัน ระหว่างพักแป้งเราก็มาทำไส้มะตะบะนะคะ เอาเครื่องเทศไปตำรวมกันเลยค่ะ ตำเครื่องเทศเสร็จแล้วเราก็มาผัดไส้มะตะบะเลยค่ะ ใส่น้ำมันแล้วก็เอาเครื่องเทศที่เราตำไว้มาผัดค่ะ ผัดมาสักพักนะคะ พอกลิ่นหอมแล้วก็เอาไก่ใส่ค่ะ นี่ไก่บดครึ่งกิโลนะคะ ต้องบี้ไก่ให้แตกนะคะ เดี๋ยวมันจะเป็นชิ้นใหญ่ ผัดจนเครื่องเทศเข้ากับไก่ดีนะคะ แล้วก็ยีไก่ให้เป็นแตกๆดีแล้วนะคะ แล้วก็ปรุงเครื่องเลยค่ะ เกลือประมาณ1/3ช้อนนะคะ น้ำตาลทราย2ช้อนค่ะ พริกไทยป่นครึ่งช้อนค่ะ หรือว่าจะใส่น้อยใส่มากกว่านี้ได้ค่ะ ซอสหอยนางรม1ช้อน ซีอิ๊วขาว1ช้อนค่ะ นี่เราก็จะผัดจนไก่แห้งนะคะ ไม่ให้มีน้ำนะคะ เราจะใส่หอมใหญ่ด้วยนะคะ แต่ว่าเราจะไม่เอาลงผัด เพราะว่ามันจะแฉะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆอะค่ะ แล้วก็จะใส่ตอนที่ผัดเสร็จแล้ว ผัดจนแห้งดีขนาดนี้นะคะ ดับไฟแล้วก็พักไว้ค่ะ ผัดเครื่องเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาทำน้ำอาจาดกันต่อค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ น้ำส้มสายชู เกลือครึ่งช้อนนะคะ ไม่ต้องถึงดีก็ได้ค่ะ คนให้น้ำตาลกับเกลือละลายให้หมดนะคะ ละลายหมดแล้วนะคะ ปิดไฟเลยค่ะ ก็พักไว้ให้เย็นนะคะ พักแป้งครบ3ชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะผสมไส้มะตะบะก่อนที่จะแผ่แป้งนะคะ ใส่ไข่ฟองหนึ่งค่ะ ถ้าแฉะไปเราก็เติมไส้เพิ่มได้นะคะ ใส่ต้นหอมผักชีซอยแล้วก็หอมใหญ่ที่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆไว้ค่ะ แล้วก็พักไว้ข้างๆก่อนค่ะ แล้วก็แผ่แป้งทำมะตะบะเลยค่ะ เราใช้ดึงแป้งเอานะคะ เพราะว่า เราฟาดแป้งไม่เป็นนะคะ ถ้าหากใครฟาดแป้งได้นะคะ ก็เอาลงกระทะแล้วก็ใส่ไส้บนกระทะแล้วพับก็ได้ค่ะ หรือว่าจะทำแบบนี้ก็ได้นะคะ ใส่ไส้ตรงนี้แล้วก็ยกไปทอดแบบนี้ค่ะ น้ำมันร้อนแล้วเราก็เอามะตะบะลงทอดเลยค่ะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ จะใช้น้ำมันเยอะหน่อยนะคะ คอยดูว่าเหลืองหรือยัง ถ้าเหลืองแล้วก็พลิกกลับด้านเลย ชิ้นนี้ใช้ได้แล้วนะคะ แล้วก็จะเอาขึ้นไว้เลย แล้วก็เตรียมอาจาดไว้ทานกับมะตะบะเลยนะคะ แล้วก็มาจะเสิร์ฟมะตะบะเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปของพวกเราคลิปต่อไป และพูดคุยสอบถามกับพวกเราได้ที่เพจ Facebook สวนครัว cooking อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ